โอเคครับผมวันนี้ครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับมาอยู่ผมช่อง Home Sick กันนะผม แล้ววันนี้ครับแล้วก็มาอยู่กันในเกม UNO กันนะผมซึ่งวันนี้ครับผมก็จะ ไปเล่นในโหมดคลาสสิกนะผมแบบดูโอนะผม 2v2 นะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมาดูกันนะครับว่าผมจะชนะไหมครับ มา เริ่มต้นด้วย7เหลืองโอเคเราก็
Skip.
skip ไปก่อนให้เพื่อนเรา ว่าไงเพื่อน เพื่อนไม่มี skip ต้องจั่วนะ
Green.
อ๋อโอเคบวก4แล้วผมมีบวก4ปะเนี่ย โอเค
Draw cards.
ดีนะเขาไม่มีโอเคผมก็ ยั
Draw two.
ดบวก2ไป โอเคตอนนี้เรานำครับเราเป็นต่อครับผม
Red.
โอเค6แดง
Red.
เพื่อนผมไม่มีบวก4ถ้ามีบวก4ก็ปัดได้นะ
Draw cards.
เรียบร้อยเลย พวกไม่มีบวก4ถ้ามีบวก4ก็น่าจะปัดได้ มา ยังไงมีแดงเปล่าน่าจะมีนะไพ่เยอะถ้าเราอะ จั่ว แสดงว่า
Reverse.
คนนี้มีแดงไหมไม่มีนะเมื่อกี้เขาจั่วแดงนะ แสดงว่าคนนี้ไม่มี ไม่มีจริง
Reverse.
มีเรื่องไหมมีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องไหมมีนะ โถ ผมก็ไม่มีแดงว่ะ4เรียบร้อยผมมี เอ้า ต้องจั่วใช่ไหมโอ้ไม่มีนะ เพื่อน ยัดแดงไปเลยแดงเยอะไม่ใช่เรา
Skip.
สคริปต์อีกโอ้โห เรียบร้อยแล้วผมเรียบร้อยไปเนี่ย ไม่ได้วางเลยนะ
Draw two.
นั่นสวยเพื่อนทำได้ดี เอาไป ยังไง
Draw two.
โอ้โห โดนบวก2ไป
Draw two.
โอ้โห มากันดีจัด งานงอกละที่หนึ่งโอเคที่หนึ่งกลับมาแล้ว ขอ เป็น สีเขียวไป อ้าวทำไมมันข้ามผมไปเฉย ไม่มองไม่ทันเมื่อกี้ผมจะเลือกไพ่นะ
Blue.
เรียบร้อยครับผมเพื่อนเราที่หนึ่งนะ โอเคครับเพื่อนแบกเพื่อนแบก <laughs> มารอบที่สอง ผมมีไพ่บวก4อยู่ใบเดียวเองนะ ว้าว ตามน้ำไปก่อนครับ ถ้าจำเป็นอย่าเพิ่งใช้ครับผมไอ้บวก4นะเอาไว้ใช้ตอนจบเกมนะ
Reverse.
ไงมี โอเคมีเหลืองมีเหลือง
Skip.
สกิปโอ้โดดเลยเพื่อน พวกการ์ดตัวช่วยผมไม่มีเลยนะมีบวก4แค่ใบเดียว6นี่ไงวาง6ไปเพราะว่าเพื่อน มีสีน้ำเงินนะ
Skip.
สวยนั่นแหละ วางไป ไงมีไม่มีคนนี้ไม่มีน้ำเงินหรอ สวยดิ
Green.
เรียบร้อย เป็นสีเฉย ยังไง
Red.
เลดโอ้โห ต้องใช้ว่ะ สีน้ำเงินไปแล้วกัน
Blue.
ยังไงมีบวก4เปล่ามีบวก4
Draw four.
โอเคไม่มีบวก4
Reverse.
เรียบร้อย
Draw two.
โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนกันโดนตีกลับมา2ใบ ยูฮู มี ไอ้คนที่เขาอาจจะมีก็ได้นะตอนแรกอะแต่ว่าเขาอาจจะไม่เอาลงไงอาจจะจั่วเลยนะ7ไม่มีแดงด้วยเรียบร้อยโอ้โหที่2เอง
Draw two.
โอ้โห อ้าวคนนี้ได้บวก2โอ้โห ผมไม่มีสีแดงด้วย ว่าไงเพื่อน เพื่อนก็ไม่มี เออ วางเลย เพื่อนผมที่หนึ่งอะ
Skip.
สคริปต์ผมเฉย โอ้โห เรียบร้อย
Uno.
สวยเพื่อน
Draw two.
โอ้โห โดนสอง บวกสองรัวๆ
Gotcha.
ยังไง สาม เออ วางทัน
Skip.
สอง หนึ่ง
Draw two.
หมดเวลา เรียบร้อย เพื่อนแบกนะ เพื่อนแบก เพื่อนแบก โอ้ มีเพื่อนดีนะ ให้เพื่อนไป
Skip.
ยังไง ไม่มีก็บวกสี่เลยนะ บวกสี่เลยก็ได้ สวย
Red.
แจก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 
Draw a card.
อืม
Reverse.
วนกลับไป ฝั่งซ้ายไม่ต้องเล่น บวกสองไป
Draw two.
สวยเพื่อน วางไว้ก่อน ได้เก้า เจ็ดแดง โอ้โห พวกไม่มีแดงด้วย เพื่อนผมมีสีเหลืองกับสีเขียว เหลืองไป
Yellow.
ให้เพื่อนได้วางมั้งนะ เก้าเขียวผมมี มาดิครับ
Skip.
โอ้ เรียบร้อย สกิป
Draw two.
โอ้โห โดนบวกสองรัวๆ ตั้งแต่ตาที่แล้วละ
Draw two.
ตานี้น่าจะเรียบร้อย
Blue.
บู เพื่อนเราดันไม่มีนะ
Draw two.
เอื้อ เพื่อนผมโดนบวกสอง หนึ่ง หนึ่งน้ำเงิน โอ้ เรียบร้อย จบแล้ว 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 จบแล้ว
Yellow.
แต่ที่หนึ่งยังอยู่ที่ผมอยู่
Draw four. Uno.
มีเหลือง ยังไงห้าไง ห้าเหลือง โอเค
Blue.
โอ้โห โอ้โห แพ้ครับ
Don't stop now.
โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับ